ถ่ายสาวๆไปก่อน <laughs> ถ่ายสองสาวไปก่อน โอ้โหโอ้โหป่วนป่วนหืม ไม่เก่งละก็ที่เมื่อกี้เขาเมียเขาเก่งไงเขากลัว
อ่า
แปลกหน้าคนใหม่ ดูดูดูโอ้โห สาวว่าเลิศอ่ะ เบอร์สิบห้า ไม่จ้าเอาไปได้
ยังไม่ต้องเตะลาย
ใช่ ลงนั่งไปเดียว แต่แซมหิวข้าวเมื่อกี้หยิบเอาช็อกโกแลตกินหมดเลย เที่ยวสเก็ตเตอร์นะ นี่นะเราจะไป ชิโนคุโบะนะถิ่นเก่าเรา ว้าคน คนอย่างกับมด เฮ้ยมาพอดีเลย อืม あとカバンの中にこれ今日ね入れていい？危ないだから。ああ、いいよ。ไม่ยอมใส่กระเป๋าเลยอ่ะ ตอนไหนเปิดกระดาษอย่างมู
ฝากก็ฝากก็
เมาเมา โอ้ละอะไรอะไร危ないよ。
ระวังนะเดี๋ยวตกนะ
気をつけて。ちょっと待って。気をつけて。オッケー。はい、ららららら。โอ้โหจับโอ้เป็นอันนี้ก็น่านั่นเหรอ เอา
จำหูเอาอะ หัวไป
โอ้ถาพอ
กำนี้ไปกี่ไป
ไปเดี๋ยว
ไปหน้านี่
อ้าวไปนานนะกะ
อะไรอย่างอะ
ชิโนคุโบะเจ้าแล้วก็เดิน
ชินโอคุโบะ
โอ้ยเป็นสาวเกาหลีทำทำมิวสิก
สองคนสองคน ไปต้อย ไปกันว่าเดี๋ยวไอ้นี้ต้องซื้อ วุ้นกะทิ ขนมต้ม
จะมากเลย
เพียบแน่ ชอบกินขนมหวาน จะซื้อแกงไตปลาตัวนี้มีแกงไตปลาที่เนี่ย
อ๋อแต่ว่าเปิ่นไปอี
จะซื้อไว้ซื้อแกงไตปลาไปไว้
อ๋อ แต่ว่าเปิ่นเห็นทุเรียน
ฮะ
แกนแปรเซ็งแปรเซ็งสดป๊อดเนาะแม่บอกก็หิวก็ยังมากินเป็นยังอดได้ทุเรียน
อะไรอย่าง ทุเรียน
ตีอ่อน
จุงกี้นี่ไปเลยอ่ะอีอ่อนก็มี
แกนแปดปันปลายโอ้ตายแต่ตาย จะเป็นลม
สั่งแบบนั้นมากะแบบมังเก้ามันสี่แกนหมดเลย คนคัดมาแบบเกรดดีๆน่ะ
เอออารมณ์เหลือหลก ชิเตรุ ชิเตรุดาเร ไอ้ปุ่นโอ้ปกไปปกตอนแรกเขียนหูเขียนยังเขียนเขียนหน้าแต่ก็ก็หน้าไอ้เกียวกูนะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะ เปลี่ยนสักพักเขาชอบวาดรูประบายสี ชอบประดิษฐ์ของปิ้งมาบ้านนะเอาของประดิษฐ์มาปูวันบ้านอะเต็มเลย
หน้าเหมือนใครหน้าเหมือนตัวหน้าเหมือนตัว
มันเปิ้นนะมันเปิ้นกัน
เหมือนเปิ้นเนี่ย หุ่นน่ะเหมือนตัวแต่หน้าไม่ค่อยเหมือน
แกเหมือนเปิ้นสมัยก่อนละออน โอ้เอาผมได้ลงก็นะ โอเค มา พิคเรตา
飲みたい。
นามิไตโอเค นี่คือดิ อืม โอเค ซอยหน้าหน้านี่ก็มีค่ะทางออก ตรงไปเลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปสุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
いいのかな？
เลี้ยวซ้ายมันจะมีซอยเล็กๆข้างหน้านี่ไงมันจะไปโหดองกี้ไงดองกี้อยู่ข้างนี้ ช่วงนี้ร้านเกาหลีเยอะ
どこまで？
ใช่ นี่ไงนะที่ให้เลี้ยวก็มันจะมีซอยตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
เออ
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะสมัยก่อนตอนที่หนูอยู่ แทบแทบไม่เป็นแบบนี้เลย ถ้าถ้าออกทางนี้นะนะถ้าออกทางนี้ก็จะเจอดองกี้เลยไง ข้างหลังเป็นดองกี้ คนก็จะเยอะอีก เยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสายแบบเกาหลีไง
โอ้ อันนี้น้ำขนมปัง
ขนมปังร้าน เหนื่อยไหมลูก ไม่พูดไม่จา ชอบตบมาแต่แหน รอแป๊บนึงนะคะลูก จ้าเขาเขาได้นะหนี พอตกกูอ๋อ ไอเอาไอเกาหลีนะใช่ไหม
ลุงป้อมจะไปดู จะไปดู ให้ลูกกินไหม
โอ้แล้วก็แล้วก็นั่งกินเอาหน้านั่งกินแบบสบายสบาย
どこまで？
โอ้ชอบตดก็มาแด
もうちょっともうちょっと
ถามหาบ้านไอ้เคียวไง ไม่ได้จะถึงบ้านไอ้เคียวนี่ว่ะ บอกรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวพี่เกียวมาเจอที่เวโน
ตอนหนูอยู่ยังไม่เจริญขนาดนี้แล้วนะ ร้านแทบจะไม่เยอะเท่านี้เลย อันนี้นี่เยอะเจริญมากเลยนะเลี้ยวซ้ายนะเจ้า เลี้ยวซ้ายนะคะ
จริงมันต้องทำหนูใหญ่กินง่ายก็บอก น่ะ อันนี้มันจะไปทะลุไหนอัน
ใช่ไหม
何これかな。
ก็นอน แถวนี้จะเป็นแบบด้อมแบบ เกาหลีอ่ะโอ้โหถ้าใครเป็น สายเกาหลีนะพี่แนะนำนะชิโนคุโบะ ย่านเลยแหละ ย่านทั้งร้านอาหารทั้งของ เอ่อ ของที่ระลึก เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โอ้ยร้อน ข้างหน้าก็ดองกิ โอ้ย ไก่เผ็ดไก่ชีสใช่ไหม โหร้านเยอะมากเลย